ต่อไปเรามาดูข้อที่ 16 กันนะคะ เขาบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นทหาร แม่เป็นพยาบาล ดังนั้นตอบข้อไหนคะ พ่อเป็นทหารแสดงว่าพ่อคุณนุ๊กเขียนจุดอย่างนี้นะ พ่อเป็นทหารแสดงว่าพ่อเนี่ยอยู่ในเซตของทหารนั่นเอง ถ้าคุณนุ๊กจะวาดรูปก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเซตของทหาร แล้วก็พ่อเป็นจุดอย่างนี้ พ่ออยู่ในเซตของทหารคือในกลุ่มทหารนั่นเองนะคะ แล้วก็แม่เป็นพยาบาล อันนี้คือเซตของพยาบาล แล้วแม่เนี่ย เป็นพยาบาลแสดงว่าแม่ก็ต้องอยู่ในเซตของพยาบาล ก็คือต้องอยู่ในวงนี้นะคะ อันนี้เป็นของแม่เนาะ ดังนั้นตอบข้อไหน พ่อไม่ได้เป็นพยาบาลเราก็ดูเลยว่าพ่ออยู่ในวงของพยาบาลไหม เฮ้ยพ่อไม่ได้อยู่ในวงของพยาบาลนะ แสดงว่าพ่อไม่ได้เป็นพยาบาล ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ได้เลย อย่างเงี้ยอย่างเช่นข้อนี้ พ่อเป็นพยาบาล จะถูกต้องเนี่ยพ่อเนี่ย จุดของพ่อเนี่ยจะต้องอยู่ในวงของพยาบาล แต่ตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ในวงของพยาบาลนะ แสดงว่าข้อเนี้ยไม่ใช่ละ ใช่ปะแม่เป็นผู้หญิง ความจริงแล้วเนี่ยแม่อาจจะเป็นผู้หญิงก็จริง แต่ว่าข้อนี้มันไม่ได้พูดถึงผู้หญิงผู้ชายเลย เราก็จะตอบข้อนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นตอบได้ก็คือข้อกอไก่นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปมาดูข้อ 17 กันบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของทิศเนาะ สำนักงานของสิงห์นะคะ อยู่ทางใต้ของพยาบาล และอยู่ทางด้านหน้าของโรงพยาบาล ส่วนบ้านพักของเสืออยู่หลังโรงพยาบาล แล้วสำนักงานของสิงห์อยู่ทิศ ใดของบ้านพัก ของเสือเนาะเรามารู้จักทิศกันก่อนนะคะ อันนี้ทิศนะ ก็คือมีเหนือ ถูกไหมมีเหนือ มีใต้ ตรงนี้เป็นทิศตะวันออกเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งข้อนี้เราต้องวาดรูปเนาะ เราถึงจะเห็นภาพชัด สิงห์อยู่ทางทิศใต้ของโรงพยาบาล ถ้าสมมติว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ อันนี้คือโรงพยาบาลนะ ทิศใต้ของโรงพยาบาลก็คือต้องเป็นข้างล่างตรงนี้เนาะใช่ปะ อันนี้ก็คือเป็นสำนักงานของสิงห์นะคะ คุณลูกเขียนอย่างนี้แล้วกันเนาะ และอยู่ทางด้านหน้าของโรงพยาบาลแสดงว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าของโรงพยาบาลใช่ปะฝั่งนี้เนาะ ส่วนบ้านพักของเสืออยู่หลังโรงพยาบาล ถ้าตรงนี้เป็นหน้าโรงพยาบาล ตรงนี้ก็ต้องเป็นหลังโรงพยาบาลถูกปะอันนี้เป็นบ้านพักของเสือ นะคะ ถามว่าแล้วสำนักงานของสิงห์ อยู่ทางทิศใดของบ้านพักของเสือ บ้านเสืออยู่นี่ สิงห์อยู่นี่ อันนี้เป็นทิศใดของตัวนี้ ก็ต้องเป็นทิศใต้เนาะ ถูกปะเป็นทิศใต้นะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบทิศใต้นั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อที่18กัน จงหาตัวเลขที่หายไปข้อนี้เป็นเรื่องของ การหาตัวเลขที่หายไปเนาะจะอยู่ในเรื่องของมิติสัมพันธ์พวกนี้นะคะ วิธีการทำเนี่ยเราก็ต้องดูความสัมพันธ์แต่ละรูปว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง ซึ่งจริงๆทุกคนอาจจะพอดไว้ก่อนเนาะเราก็ลองคิดเองก่อนว่าแต่รูปมันสัมพันธ์กันยังไงแล้วก็ค่อยดูเฉลยก็ได้นะคะแต่ว่าข้อนี้เดี๋ยวครูนุ๊กจะเฉลยให้ทุกคนเลยละกันนะ ข้อนี้ค่ะจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราเอา16ก็คือเอาเลขข้างบนตรงนี้ กับตรงนี้ลบกันซึ่งลบกันเนี่ยเหลือเป็น4เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอา4ไปลบกับ1ค่ะ มันจะได้เท่ากับ3ก็คือได้เท่ากับก้อนนี้พอดี เหมือนกันถ้าเราเอาตัวนี้กับตัวนี้ลบกันนะ มันจะเหลือเป็น5เสร็จปุ๊บเราเอา5เนี่ยเป็นลบกับ1พอลบกับ1เสร็จปุ๊บมันจะเหลือเป็น4ซึ่งก็คือได้เท่ากับตัวนี้ เห็นปะ เราจะเห็นว่าอ้าวความสัมพันธ์ข้อนี้เนาะมันคือการที่เราเอา2ตรงนี้ก้อนนี้ลบกันก่อนเสร็จปุ๊บเอาไปลบกับ1ใช่ไหมได้ทั้ง2ก้อนเลยนั่นหมายความว่าก้อนนี้เราก็ต้องทำเหมือนกันเอา2ก้อนนี้มา ลบกันก่อนนะคะก็คือเอา56กับ49ลบกันเนาะเหลือเป็น7เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเอา7มาลบกับ1ซึ่งเอา7ลบกับ1นะคะมันจะเหลือเป็น6นั่นหมายความว่าเลขที่หายไปตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ6ตอบข้อกอไก่เลยโอเคนะคือข้อนี้มันจะต้องทำเองก่อนอะแล้วก็ค่อยมาดูเฉลยว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะ ต่อไปมาดูข้อ 19 กันบ้างวิธีการหาตัวเลขที่หายไปนะคะเราก็ต้องดูความสัมพันธ์ของแต่ละรูปค่ะว่าแต่ละรูปเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นถ้าเราเอา12กับ48เนี่ยไปหารกันนะมันจะได้เป็น4ทุกคนลองดูนะถ้าเราเอา3ไปหาร12นะคะมันก็จะได้เป็น4เช่นเดียวกันถ้าเราเอา20ไปหาร80นะมันก็จะได้เป็น4ถ้าเราเอา5ไปหาร20มันก็จะได้เป็น4เช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเลขที่หายไปมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องเอา36เนาะไปหารกับตัวนี้นะคะแล้วคำตอบของเราเนี่ยจะต้องได้ออกมาเป็น4คำถามก็คือแล้วตัวเลขตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะวิธีการทำเนาะเราก็เอา36เนี่ยไปคูณกับ4ได้เลยถ้าเราเอา36นะคะไปคูณกับ4เนี่ยมันจะได้เป็น144ทุกคนลองเอาหารก็ได้ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น144เอา36ไปหารได้เป็น4ไหมคะ ได้เป็น4เนาะดังนั้นข้อนี้นะคะก็คือตอบข้ององูนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูข้อที่20กันบ้างนะคะจงหาตัวเลขที่หายไปก็คือหาตัวนี้นั่นเองตอนแรกอะครูนุ๊กคิดอย่างนี้หุย4คูณ2อะเป็น8ใช่ปะ อันนี้อาจจะมาคูณกันเนาะแล้วได้เป็นก้อนนี้แต่ปรากฏว่าถ้าเราเอา6กับ2คูณกันอะเฮ้ยมันได้12อะมันไม่ได้18อะแสดงว่าความสัมพันธ์ข้อนี้ไม่ใช่การคูณละเราก็ต้องดูแบบอื่นบ้างนะคะ ถ้าเราเอา 2ก้อนนี้นะคะหารกันนะ มันจะได้เป็น2เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเอา4กับ2คูณกัน มันจะได้เป็น8ลองดูนะ ถ้าเราเอา6กับ2หารกัน มันจะได้เป็น3ถ้าเราเอา6กับ3คูณกัน6 3จะได้เป็น18ถูกปะ นั่นหมายความว่าก้อนนี้เนาะคือเอามาหารกันก่อน เสร็จปุ๊บเอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปคูณกับตัวข้างบนเนาะ อันนี้ก็เอา8กับ2หารกันได้เป็น4นะคะจากนั้นเอา4กับ8คูณกันเนาะ8 4 32นั่นหมายความว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ32ตอบข้อกอไก่ได้เลยนะคะ